เขาขอเราแต่งงานค่ะ เราควรจะดีใจหรือรีบตกลงแต่งงานกับเขาเลยดีไหมคะ วันนี้เราจะมีข้อคิดให้เพื่อนๆนะคะ เมื่อผู้ชายขอเราแต่งงาน สิ่งที่เราจะต้องคิดก่อนนะก่อนที่เราจะ ตัดสินใจตกลงจะแต่งงานกับเขาเนี่ย เราจะต้องคำนึงถึงเรื่องอะไรบ้างมาฟังกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยในกรณีที่ผู้ชายเขาขอเราแต่งงาน จริงๆแล้วว่าปัจจัยตรงนี้คนที่รู้คำตอบดีที่สุดก็คือตัวคุณนะคะ ไม่ใช่คนอื่น ปัจจัยหลักๆที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถไปใช้ชีวิตอยู่กับใครคนใดคนหนึ่งได้จะต้องมาจากใจข้างในการที่เราพูดคุยกับคนเนี้ยเราจะต้องรู้ว่าเรารู้อะไรเกี่ยวกับตัวเขาแล้วบ้าง เรารู้จักตัวตนเขาดีแล้วหรือยัง เรารู้ข้อดีข้อเสียของเขาครบทุกด้านหรือยัง แล้วในกรณีที่เรามีตัวเลือกหลายตัวเลือกอีกนะคะ แล้วเราจะทำอย่างไร เมื่อเรามีหลายตัวเลือกแล้วคนคนหนึ่งเนี่ยเขามาขอเราแต่งงานแล้วเราจะแต่งกับคนที่เขาขอเราเลยดีหรือเปล่า คือคนที่ใช่หรือเปล่า นี้เราต้องดูจากอะไรจริงๆแล้วมีตัวอย่างของเพื่อนๆที่เข้ามาถาม หลายตัวอย่างนะคะ แต่ขออนุญาตยกตัวอย่างนี้นะ เราเนี่ยประสบปัญหาเนี่ยเยอะเกิดการลังเล ซึ่งตัวพี่ท็อปก็เคยผ่านจุดนี้มาเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้ก็เราก็จะมาดูกันว่า เอ๊ะแล้วเราจะเลือกใครดีในระหว่างคนหลายๆคนที่เขาเข้ามาให้เรา เพราะว่าเราเคยพูดกันไปแล้วว่าเมื่อเราจะแต่งงานนั่นคือเราจะต้องเป็นฝ่ายเลือกเขา ในตัวอย่างนี้นะขออนุญาตเรียกเป็นน้องนกนะคะ ขอเป็นนามสมมุติแล้วกัน เขาขอเราแต่งงานค่ะ จะพูดเรื่องแต่งงานแบบไหนดีคะถึงจะเหมาะสม อันนี้คือ1คำถามนะคะ คำถามที่2 คุยกันแค่3เดือน แล้วผู้ชายก็บินมาหาช่วงสงกรานต์ค่ะ เร็วไปไหมคะที่จะตอบตกลงแต่งงาน อันนี้คือคำถามที่2 มีเพื่อนติดต่อฝอให้เขาชอบเรา แต่เราไม่ค่อยชอบเขาฝรั่งก็มาจาก2ประเทศนะ ยุโรปตอนกลางอีกประเทศหนึ่งก็อยู่ในยุโรปตอนเหนือมี2ตัวเลือกแล้วทีนี้ฝรั่งที่อยู่ตอนกลางขอเราแต่งงานก่อนนะ พอฝรั่งทางตอนเหนือเขารู้ว่าเราจะแต่งงาน เขาก็รีบลุกบ้าง แล้วเขาก็บอกว่าเขาจะขอแต่งงานด้วย ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยเขาไม่เคยชัดเจนเลย ไม่เคยขอแต่งงานเลย แต่พอรู้มีคู่แข่งปุ๊บก็ขอเราแต่งงาน อันนี้แหละค่ะ อันนี้คือจริงๆแล้วเป็นหนึ่งเทคนิคเลยนะคะ การที่ผู้ชายบางคนเนี่ยเรื่อยๆเฉยๆนะ เพราะเขาไม่มีคู่แข่ง แต่พอเขาอะรู้ตัวว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะหลุดลอยไป กำลังจะหายไปวับแล้วนะ จะไปแต่งงานกับคนอื่นแล้วนะ ทีนี้กลายเป็นว่ารุกด้วยนะคะ รุกด้วย อยากจะแข่งด้วย อยากจะได้ผู้หญิงคนนี้ด้วย ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้ ไม่เคยออกตัวแรงเลย ไม่เคยแสดงกิริยาอะไรที่ต้องการเราเลย แต่พอรู้ตัวปุ๊บว่ามีคู่แข่งเขาก็อยากได้เราทันทีเลย ซึ่งตรงนี้เป็นจิตวิทยานะคะ ถ้าสำหรับใครที่สมมติว่าคุยกับใครนานๆ คู่สนทนาของเราเนี่ยเขาอะยังเห็นเราเป็นของตายอยู่เขาเพราะว่าทำไมเราคุยกับเขาคนเดียว เขาก็เลยเรื่อยๆเฉยๆ เอ้าไม่คุยกับเธอ เธอก็ยังอยู่นะคะ แต่ในทางกลับกันถ้าคุณมีคู่แข่งปุ๊บนะเขาจะรีบทำอะไรขึ้นมาเลยทีเดียวเชียว น้องถามมาว่าน้องทำถูกไหมคะ อยากจะได้คำแนะนำจากตัวพี่ทอนะคะ ซึ่งคำแนะนำนะคะ ข้อแรกคำถามที่ถามเข้ามาก็คือเขาบอกว่าขอเราแต่งงานนะคะ การที่เขาขอเราแต่งงานจะพูดเรื่องแต่งงานแบบไหนกันดีคะ ก่อนที่จะพูดเรื่องแต่งงานนะ พี่ทอขอให้คิดตรงนี้นิดนึง เราคบกับเขาแค่3เดือน เจอกันแค่3เดือนเรารู้อะไรในตัวเขาแล้วบ้าง รู้ข้อดีข้อเสียของเขาหรือยัง เขารู้หรือยังว่าเรางี่เง่าเราเป็นยังไง เขารู้หรือยังว่าเรามีภาระหนี้สินอะไร เรากล้าพูดกันทุกเรื่องหรือยังนะคะ เขาไปไหนมาไหนรายงานคุณตลอดหรือยังนะ ตรงนี้คุณจะต้องรู้ดีที่สุดนะคะ ว่าการที่เราจะตัดสินใจ ไปแต่งงานกับใครเนี่ยเราจะต้องใช้เวลานะ แล้วเราก็มีสิทธิ์ด้วยค่ะ ไม่ใช่ว่าเวลาผู้ชายขอเราแต่งงานปุ๊บแล้วเราก็จะต้องตัดสินใจปั๊บในตอนนั้นนะคะ ไม่จำเป็นค่ะ ทุกอย่างในชีวิตเนี่ยเราจะต้องใช้เวลาในการพิสูจน์ในการดูว่าเขาเนี่ยคือคนที่ใช่ของเราหรือเปล่า นั่นก็คือเราจะต้องเป็นฝ่ายที่ขอดูเขานะคะ ตอนนี้นะฉันก็อยากจะพิสูจน์คุณก่อนนะคะ คุณสามารถพูดได้ ฉันอยากที่จะดูคุณไปก่อนนะคะ แล้วในช่วงระยะเวลาที่ดูเนี่ยคุณก็สามารถดูได้ว่าฝอที่มี2คนที่มี2ตัวเลือกเนี่ยคนไหนที่เขาคุยกับเราแล้วเรารู้สึกสบายใจ คุยกับเราได้ทุกเรื่อง เราสามารถพูดได้ออกเสียงได้ มีส่วนร่วมกับเขาในทุกเรื่อง ไม่มีความลับปิดบังกันนะคะ พยายามทำให้คุณรู้สึกสบายใจ ให้เวลากับตัวเองสักนิดนึงค่ะ สักประมาณ1ปีนะคะ ในการดูผู้ชายทั้ง2คนนะคะ ถ้าคุณมีตัวเลือก แล้วก็ฝอที่อยู่ทางตอนเหนือ ก็บอกเขาได้ค่ะ ถ้าคุณจะแต่งงานกับฉันจริงๆอะนะ ก็ลองทำดูซิว่าคุณจะทำให้ฉันนะเชื่อได้แค่ไหน คุณจะทำให้ฉันนะรักคุณได้มากแค่ไหน ถ้าเราเอาชีวิตเราไปฝากไว้กับเขาเนี่ย เขาจะทำอะไรให้กับเราบ้าง เป้าหมายของคุณเป็นอย่างไร ก็ลองพูดคุยกันตรงนี้ค่ะ สิ่งทุกอย่างมันจำเป็นที่จะต้องผ่านจากการพูดคุย แล้วก็สำหรับคนแรกที่ขอเราแต่งงานเนี่ย เราก็อย่าเพิ่งไปรีบร้อนตกลงแต่งงานกับเขานะ เพราะมันยังไม่ใช่เวลาที่ใช่อ่ะ3เดือนน้อยไปนะคะ เรายังไม่รู้จักตัวตนกันจริงๆ ถึงแม้เขาจะมีเป้าหมายที่ชัดเจนอะไรก็แล้วแต่ แต่การตัดสินใจครั้งนี้คือการตัดสินใจของเรานะคะ เป็นการตัดสินใจที่สำคัญ นะเพราะถ้าเราไปเนี่ยเวลาเราเปลี่ยนแฟนเนี่ยมันไม่เหมือนเราเปลี่ยนเสื้อผ้านะที่จะเปลี่ยนออกได้ปุ๊บปั๊บเลยนะมันใช้เวลานะเป็นปีนะคะกว่าจะตัดคนสักคนออกจากชีวิตเราได้เนี่ยเจ็บทั้งใจเสียทั้งเวลาอีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะเลือกใครเราจำเป็นที่จะต้องใช้เวลาตัดสินใจเขาเข้ามาแล้วชีวิตเราดีขึ้นหรือเปล่าเขาเข้ามา support อะไรเราได้บ้างหรือเปล่าเข้ามาในชีวิตเราแล้วเขาทำให้ชีวิตของเราเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นหรือเปล่าดีขึ้นหรือเปล่าดูซิถ้าจะแต่งงานแล้วยังไงแล้วเป้าหมายของคุณยังไงต่อนะจะแต่งงานเหรอฉันก็อยากที่จะไปดูบ้านเมืองคุณนะว่าคุณอยู่ยังไงฉันจะอยู่ได้ไหมประมาณนี้นะคะต้องรู้ก่อนนะรู้รายละเอียดทุกๆสิ่งของเขานะคะรู้ความที่เป็นตัวของเขาก่อนนั่นเองค่ะในกรณีนี้นะคะถามมาว่าเขาเนี่ยชอบเรามากแต่เราไม่ค่อยชอบเขาซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องปกติเลยค่ะนะการที่เราไม่ชอบเขาเนี่ยดีแล้วนะคะการที่เขาจะต้องพยายามก่อนทำให้เราเนี่ยรักเขาให้ได้ค่อยเป็นค่อยไปค่ะไม่ต้องบังคับใจตัวเองด้วยเพราะว่าความรู้สึกเราเนี่ยไม่สามารถที่จะมาบังคับกันได้ถามใจตัวเองว่าคนไหนที่เราอยู่ด้วยแล้วมีความสุขมากที่สุดอยู่ด้วยแล้วสบายใจมากที่สุดคุยได้ทุกเรื่องมากที่สุดนะคะไม่จำเป็นที่คนคนนั้นจะต้องรวยไม่จำเป็นที่คนคนนั้นจะต้องเปย์คุณมากมายแต่คนคนนั้นจะต้องให้ความสำคัญกับคุณแล้วเราจะคุยเรื่องแต่งงานแบบไหนถึงจะเหมาะสมเอาตรงๆเลยนะคะคุณสามารถคุยได้ตรงๆเลยตราบใดที่คุณยังไม่สามารถคุยได้ตรงๆเรื่องแต่งงานกับแฟนเนี่ยคุณยังไม่ถึงเวลานะเพราะว่าคุณยังไม่กล้าคุณกลัวเขาโกรธคุณกลัวเขาไม่สบายใจค่อยๆพูดค่ะค่อยๆส่งข้อมูลให้เขานะคะ information นะคะส่งให้เขาไปนะคะว่า วัฒนธรรมประเพณีบ้านเราเป็นแบบนี้นะคะคุณสามารถ search ได้ใน Google แล้วก็ส่งให้เขาหรือว่าในกรณีที่คบหาดูใจกันเนี่ยคุณก็สามารถโชว์รูปแต่งงานให้เขาดูเนี่ยเราไปงานแต่งบ้านเพื่อนมานะหรือว่าถ้าเขามาที่เมืองไทยมีโอกาสคุณก็พาเขาไปด้วยนะให้เขาดูเนี่ยอ๋อมันมีค่าสินสอดด้วยนะให้เขาเห็นของจริงๆอะค่ะสมัยก่อนพี่ทอก็ไม่ได้คุยอะไรเลยเรื่องนี้กับคุณจรเนาะก็พาใช้โอกาสที่เวลาเขาไปเนี่ยแล้วก็บังเอิญว่ามีญาติเราแต่งงานแล้วก็พาเขาไปดูเขาก็จะเห็นว่าอ๋อญาติเรามีค่าสินสอดนะจะต้องมีเงินให้ผู้หญิงนะก็จะอธิบายเขาฟังในตอนนั้นเขาก็จะเห็นจริงๆแล้วก็จะเห็นว่าอ๋อบ้านเราเนี่ยวัฒนธรรมบ้านเราเนี่ยนะค่าสินสอดประมาณเท่านี้แล้วตอนนั้นพี่ทอก็ไม่ได้บอกคุณจรนะว่าจะต้องเท่าไหร่เพราะว่าตอนนั้นญาติพี่ทอก็เขาก็จะวางกัน2 ล้านอะไรอย่างงี้ใช่ป่ะแล้วก็จะมีที่ดงที่ดินมีแหวนเพชรมีอะไรอย่างเงี้ยคุณจรก็เห็นกับตาเราไม่ได้เมคขึ้นมานะคะเขาก็เห็นแล้วเขาก็จะรับรู้ด้วยตัวเขาเองตัวคุณก็เหมือนกันคุณก็สามารถเนี่ยทำให้เขาค่อยๆรับรู้ไปใช้เวลานิดนึงนะคะซึ่งฝรั่งบางคนเนี่ยเขาอาจจะบอกว่าไม่ฉันรับไม่ได้นะคะฉันไม่แต่งงานก็ไม่เป็นไรไม่เป็นไรนะคะค่อยๆดูกันไปก่อนเพราะว่า การที่ผู้ชายฝรั่งเนี่ยเขาจะมายอมรับเรื่องธรรมเนียมบ้านเราเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะยากนะคะเขาค่อนข้างที่จะแอนตี้นิดนึงนะคะเกี่ยวกับวัฒนธรรมไทยตรงนี้ค่อยๆดูกันไปเพราะว่าถ้าเขารักเราจริงๆแล้วนะวันนั้นแหละเขาจะทำให้คุณได้ทุกอย่างเลยนะคะแม้ว่าจะไม่ต้องมีสินสอดแม้ว่าจะต้องจัดงานแต่งงานเนี่ยเขาจะยอมหมดทุกอย่างเลยค่ะแสดงความยินดีกับคนที่ได้แต่งงานในช่วงนี้นะคะก็เห็นหลายๆคู่เลยนะคะที่ประสบความสำเร็จแล้วก็เข้ามาขอบคุณพี่ทอพี่ทอก็รู้สึกปลาบปลื้มใจมากเลยนะคะที่น้องๆนะคะสามารถเดินไปสู่จุดหมายปลายทางได้อย่างมีความสุขด้วยอย่างมีความเข้าใจด้วยอย่างทีละ step ด้วยไม่ได้ลัดขั้นตอนนะคะแล้วก็เห็นสีหน้าแววตาความสุขของน้องๆทุกคนแล้วก็ปลื้มแทนจริงๆค่ะสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่ติดตามกันมาอย่างสม่ำเสมอแล้วก็ไว้ใจนะเข้ามาปรึกษาพี่ทอก็สำหรับวันนี้ขอบคุณแล้วลาไปก่อนเราเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะคะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะอ้อยนะคะ อายุเพิ่มขึ้นนะคะ ก็มีริ้วรอยเป็นเรื่องธรรมดานะคะ แต่ว่าเราจะทำยังไงให้ตัวเองพอใจกับสภาพที่เป็นอยู่นะ บางคนนะคะกินบ้างทาบ้างฉีดบ้าง เอาที่สบายใจตามงบตามกำลังเลยนะคะ แต่ว่า 5 สิ่งที่ทำให้สาวๆหน้าพังหลีกเลี่ยงไม่ได้เลยนะคะ ก็คือแสงแดดฝุ่นละอองพักผ่อนไม่เพียงพอล้างเครื่องสำอางไม่สะอาดแล้วก็ฮอร์โมนนั่นเองนะคะปัญหาเหล่านี้จัดการได้ง่ายมากๆด้วยเจ้าตัวนี้เลยนะคะเมดิเลนนั่นเองนะคะสวยง่ายแบบไม่ต้องจ่ายแพงเพียงข้ามคืนเท่านั้นนะคะด้วยนวัตกรรมใหม่ที่ช่วยในเรื่องของการลดเลือนริ้วรอยมีการค้นคว้าวิจัยจนได้เซรั่มสูตรเข้มข้นด้วยสารสกัดที่นำเข้าจากฝรั่งเศสเลยนะคะใครที่ชอบแต่งหน้านะจะบอกว่าหน้าร้อนไม่เหนียวเหนอะหนะแต่งหน้าง่ายไม่เป็นคราบนะคะเดี๋ยวเรามาดูเนื้อเซรั่มกันเลยนะคะขวดเซรั่มของเขาก็จะเป็นสีขาวแบบนี้นะคะดูเรียบหรูดูดีมากๆเลยนะคะเนื้อเซรั่มของเขาก็จะเป็นเนื้อเซรั่มสีขาวๆแบบนี้นะคะนี่เลยนะคะ นุ่มมากๆเนียนเบาแล้วก็กลิ่นหอมละมุนนะคะซึมง่ายไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะให้ความรู้สึกได้เลยนะคะว่าชุ่มชื่นตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้เลยนะคะช่วยปรับผิวของเราให้ดูกระจ่างใสขึ้นเรียบเนียนขึ้นลดเลือนริ้วรอยแล้วก็ยังช่วยกระชับผิวของเราด้วยทาเป็นประจำเพียง14วันเท่านั้นนะคะคุณก็จะสัมผัสเห็นถึงความเปลี่ยนแปลงคือผิวดีขึ้นนะคะยิ่งเรานะคะอายุ30กว่าแล้วนะคะเราต้องดูแลผิวตัวเองเป็นพิเศษนะคะแล้วอย่างเมดิเลนตัวนี้นะคะจะบอกว่าขวดเดียวนะคะดูแลครอบคลุมทุกปัญหาผิวเลยอยากมีผิวที่สุขภาพดีแบบนี้เรียบเนียนแบบนี้ไม่มีริ้วรอยแบบนี้กระจ่างใสแบบนี้ต้องให้เมดิเลนดูแลผิวของคุณเท่านั้นนะคะสำหรับวันนี้นะคะบ๊ายบายค่ะ